นี่ครับ Dragon วิว เป็นรูปมังกรนะครับเนี่ย ดูให้เป็นมังกรแล้วกัน เนี่ยครับบรรยากาศร้านกาแฟที่นี่
สวยงามมากค่ะ เห็นวิว 360 องศาเลย เห็นทั้งทะเล ภูเขา แล้วก็หงอนนาคด้วย
เขาหงอนนาคเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดกระบี่นะครับผม
ใช่ ทะเลก็เห็นเกาะห้องเกาะอะไรเยอะแยะไปหมดเลย และที่สำคัญที่นี่คือเมื่อก่อนเคยเป็นต้นยางเดี๋ยวจะเห็นจากต้นยาง
แล้วก็วัน ต้นยางใหญ่มากเลย
เยอะแยะเลยเป็นสวนยางแล้วเขามาทำเป็น คาเฟ่ซึ่งคาเฟ่ที่นี่มีลักษณะเด่นที่
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่นะคะ
นี่ครับทำจากไม้ไผ่
เขาออกแบบไม้ไผ่สวยมาก
แล้วที่โรงเรือนก็ดีไซน์เป็นไม้ไผ่คล้ายๆหมวกคนเนาะหนูนะ
ใช่
ไปดูกันไปที่นั่ง
ไปดูใกล้ๆกัน
อันนี้เป็นกล้วยป่าประดับนะ เดินไป อาหารมาแล้วนู่นน้ำส้มมาแล้วไปดูน้ำส้มก่อน ข้างในก็แชนเดเลียสวยมากเลย อาหารเป็นอะไรครับ
นะคะ นี่ก็จะเป็นชาเขียวปั่นกับครีมแล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำส้มคั้นสดนะคะ
ลองชิมดิ
เดี๋ยวรออาหาร
เดี๋ยวเราสั่งส้มตำมาไก่ทอดนะครับซึ่งเป็นอาหารที่นี่ ได้ยินเสียงโคกคกแล้วนะครับผมเดี๋ยวคงจะมาอีกไม่นาน
เดี๋ยวชิมน้ำส้มว่าสด
อร่อยไหม โอเค จะมีน้ำนางเอกนะครับ น้ำนางเอกอยู่ตรงนี้ครับ นี่ เฮ้ยยู เฮ้ยยู
ไร ไม่คิดจะมองใครคนไหน ขอแค่เธอคนเดียวได้ไหม
ถ้าหากว่าเธอไม่ใจร้ายสัญญาว่าจะไม่ไปไหนเธอจะรักก็โอเคฉันคิดว่ามันก็ alright จะไม่ไปไหนคอยดูแลไม่ห่างหายฉันคิดว่ามันคงดี alright อยากจะมีเธอในใจแต่กลัวว่าเร็วเกินไปแต่เธอก็โดนตรงใจที่มี ก็ฉันไม่คิดว่าผิดอะไรถ้าเราแค่ชิดและดูกันไป I think it's gonna be alright อยากจะมีเธอในใจแต่กลัวว่าเร็วเกินไปแต่ เธอก็โดนตรงใจ
เอามาตั้งนี้ก่อน เอามาตั้งนี้ก่อน